ค่ะสำหรับการอัญเชิญนะคะพระบรมสารีริกธาตุณจังหวัดกระบี่ก็มีอีกหนึ่งข้อสงสัยของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ของประเทศไทย แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดกระบี่ที่ได้มีการไปสักการะนะคะสำหรับการที่ได้เห็นสตรีอินเดียค่ะ
ค่ะ
มีการอัญเชิญนะคะพระบรมสารีริกธาตุค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะอธิบดีกรมศาสนาก็ออกมาไขข้อสงสัยค่ะสำหรับกรณีสตรีอินเดียอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุโดยระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่ภัณฑารักษ์ผู้เชี่ยวชาญที่รัฐบาลอินเดียไว้วางใจ จากความร่วมมือของรัฐบาลไทยสาธารณรัฐอินเดีย และสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินิวเดลีประเทศรัฐอินเดียประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และให้ศาสนิกชนได้กราบสักการะบูชาตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 18 มีนาคม 2567 ซึ่งขณะนี้ประดิษฐานณวัดมหาธาตุวชิรมงคลหรือวัดบางธงอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่สิ่งหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนคนไทยให้ความสนใจค่ะคือสุภาพสตรีผู้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุเป็นใครสตรีสามารถแตะต้องได้หรือในเรื่องนี้ทางด้านของนายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าสุภาพสตรีผู้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุค่ะคือนางสาวปูจาคัชวาหาเจ้าหน้าที่ภัณฑารักษ์หญิงของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินิวเดลีเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญและก็มีความรู้ในการจัดเก็บดูแลพระบรมสารีริกธาตุให้คงสภาพไว้เช่นเดิมรัฐบาลอินเดียค่ะจึงไว้วางใจมอบหมายให้อัญเชิญและดูแลพระบรมสารีริกธาตุในขณะที่มาประดิษฐานที่ประเทศไทยค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับพระบรมสารีริกธาตุพบว่าสตรีมีบทบาทสำคัญในการรักษาและเผยแผ่นะคะพระพุทธศาสนา อาทิพระนางสังฆมิตตาเถรีพระราชธิดาในพระองค์เจ้าอโศกมหาราชได้อัญเชิญหน่อพระเศียรมหาโพธิ์ไปยังลังกาถวายพระเจ้าเทวมันปิยติสะเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะและกรณีเจ้าหญิงเขมมาลาอัญเชิญพระเกี้ยวแก้วหรือพระทันธาตุไว้บนมวยผมเพื่อให้พ้นภัยสงครามเดินทางไปยังลังกาทวีปค่ะ
ได้เห็นนะครับก็เป็น ผู้หญิงนะครับได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาอย่างประเทศไทยนะครับเป็นภัณฑารักษ์หญิงนะครับชื่อ ปูจาคัสวาหานะครับก็เป็นผู้ที่ทางพิพิธภัณฑ์กรุงเดลีนะครับได้มอบหมายให้เป็นผู้ที่จะดูแลรักษานะครับแล้วก็อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะฮะที่มาในครั้งนี้นะครับอย่างประเทศไทยก็ถือว่าเป็นวัตถุโบราณหรือสมบัติของชาติของประเทศอินเดียนะครับที่ต้องมีพันธลักษณ์ในการดูแลปกป้องนะฮะแล้วก็ดูแลสภาพของตัวที่เป็นพระบรมอัฐิเนี่ยนะฮะหรือเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยนะครับให้มีคงสภาพที่สามารถที่จะ ให้อยู่ในสภาพเดิมนะครับสามารถที่จะดูแลให้ประชาชนได้สักการะบูชา